เอาบ่เนี่ย
เอา
อย่าว่าได้ออกหกหกเอียว สี่สอง หกเอียว
ห้ายอเต็
เอียว เต็งต่ำ เดี๋ยว อันนี้ อยู่หกสูงเด้อ
อืม
หกสูง
หกสูง
แม่น
10ใบ
ยังละ10ใบแมันบ่
แม่น
สาวใบ
เออเอามาเลยอยู่หกสูงเศร้าไป
เอาอยากเจ้าอยู่
สี่สองเอี่ยวเด้อ นี่เนาะ
มานี้ได้เล่น ได้เล่นนะเจ้
ได้ อืมเต็งหกเต็งหามาเต็งสี่เลย
เจ้าอยู่ เจ้าอยู่เดี๋ยวข่อยมาลงหกสูงเจ้าไปอยู่สี่สองเอียว
อืม
อืม
สี่สองเอียวมาไหลมาอยู่สี่ห้าหกก่อน
เต็งหกเต็งหามาใส่
เต็งสี่
เต็งสี่
เต็งหก30,000
อืม
เต็งห้า20,000เอา
โอเค
เปิด
เพราะว่าอยู่ตอนเดียวเขาอยู่เต็งสี่เด้อ
บ่หกกับห้าละ
นี่หรอมีแต่สี่กับโอ้
หกหาพะโลพะโลจับพะโลจับบาดนี้เจ้าเรียบร้อยดี
ย ตรวจ รวมหมดเป็น 50,000
เท่าไรเท่าไรเท่าไร
เดี๋ยวนับให้
เรียบร้อยดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เต็งห้า20,000
ไม่ถูกอีกแล้ว
เต็งหก30,000
มื้อนี้หาเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ใครไม่มีห้า
นี่มันมื้อนี้หา
สิบ
สีมือไม่
สองสามสี่ห้า
เสถียรก็
เจ็ดแปดสิบเก้า20เต็งหก
180,000
เต็งหก อันนี้สี่ห้าหกไป เต็งหก30,000เด้อเต็งห้า 20,000
อืม โอเค
อันนั้นใจสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่อีกจะได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแมน
อ๋อครบแล้วดิ 20,000 เลยดิ
จ่ายยังบัดนี้
ครบ 20,000เลยดิ
ห้าหก
หาหกข่อยเอามาดอกแม่นติ
บัว
เออเจ็บบ่ดาวเนาะ
เจ้าแต่หกสูง
โอเค
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
20,000 200,000นะเจ๊เจ้า
เจ็ดแปดเก้าสิบไป
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
200,000 นะจ๊ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
200,000 เลยบอก
จาก <laughs>
เก้าสิบ
บ่รู้เพิ่นเว้าเอา
ก่อยกัน เอาบ่ต่ำกว่า200,000
เออก็บ่ได้ว่าแล้วแต่
เบ้ามั่วเนาะ
เอามั่วยังไงเอาข่อยสิไล่เด้อหกสูง20ใบได้60,000
อืม
ห้าหก
60,000อันนี้ 90,000 เนี่ย
เก้าสิบ 11 2 3 4
30,000เป็น 90,000 เป็นแสน
อืม
7 8 19 20
เป็น 150,000 150,000อันนี้อีก40,000
เอาหกสูง หกสูง
190,000
40,000 เป็น
สองสามสี่ห้าหก
190,000 190,000
เจ็ดแปดเก้าจะเอาบ่เงินน่ะ
เอา
เนาะ
เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 2 3 4 5 6 7 8 9หกสูง60,000
ข่อยก็สิไล่ให้เจ้าฟังอันนี้เท่าไหร่แล้วนี่อีหยังนี่ อีหยังนี่ 60,000โอเค
19
20
อะไรวะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งห้า
อะไรเนี่ย
เต็ง60,000ก่อน
ถึง 60,000ก็ได้ 30,000
เต็งหกหมื่นหนึ่งก่อน นี่ได้ 30,000 แล้ว
30,000 นะ
โอเค
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นเท่าไหร่แล้ว 90,000 แล้ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> ก็จะให้ แล้วบ่ต่ำกว่า 200,000 แหละ
หนึ่งสองสามสี่
เปิดนี่
อย่าย่อเย้ยอย่าย่อเย้ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่เพิ่นว่าบ่ถึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถือเท่ากระจายเท่านั้นแหละ
บ่ถึงก็ใกล้เคียงล่ะ
เอาไปหนึ่งสองสามสี่
เอียงน่ะ
อิหยังนี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งห้า 40,000
อิหยังนี่
11เต็งห้าเก้าสี่สิบ
เต็งหา 40,000 เต็งหกบ่ทันจ่ายอีก
สิบเก้ายี่สิบ
บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ก็คุย
อืม
สิบ
พูดดีขนาด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาไป
ครบไป
ครบ ไม่ครบก็เหลือสองอย่างเลย ไม่ขาดก็เหลือ
พันโลนะจ๊ะ
กระโดดตลอดละยกมือเขย่าตัวมีแต่พะโล
อืม
ทำไมชอบกินแค่พะโล
เหมือนเดิมจ้า
เหมือนเดิมโอโจโล
6 กับ5 มาเหมือนเดิม6 5เอี่ยวตอนนี้4 3 4 3 6เอี่ยว3เอี่ยว5ใบนะ
จ้า
ใส่5เอี่ยวไป
จะได้เจ๊
เต็ง อันนี้อยู่6สูง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
หนึ่งหกศูนย์
เอามาอยู่4 5 6ก่อนเหลือ4 5 6ไปอยู่6สูง
โอเค
นี่ละสี่ห้าหกมันมีอยู่นี่
อะไรเท่าไหร่
10ใบ อย่างละ10ใบ
เออ
อยู่สี่ห้าหกไป
อันนี้ก็ 10ใบ
หกสูง
โอเคอันนี้อยู่มาอยู่4 5 6แล้วน้ำเจ้า
เอาเต็งหกกับเต็งห้าไปเต็งต่ำ แค่นั้นแหละจบ
อย่างละ20,000อ่ะ
พะโลอีกแล้วจ้า
เชิญ
6กับ 5
ถ้าถูกกระจาย
เจ๊ก็จะเปิดให้แต่เขาเจ๊ละเปิดให้เจ้าของเนี่ย
6 กับ 5มาคู่กันนะจ๊ะ
มันเป็นคนเขย่าคนเนาะ พะโลไป
น่ะ สามสามต่ำเอียว
บาทเท่านี้ เสียต่ำ3ต่ำเอี่ยว
แล้วไปเต็ง
กำสามหนึ่ง
แสน
ต่ำ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แล้วก็สามเอี่ยว
แปดเก้าสิบ
ดูแล้วดูแล้วอ่ะโอเค3เอี่ยวไปเลย5ใบอ่ะอันนั้นคืนไหม6 ใบอันนั้น 6ใบ
ห้าใบ อ๋ออันนี้มันห้าเอี่ยวใช่ไหม
5เอี่ยว
ต้องคืนใบหนึ่ง
เต็งต่ำจากบาทอย่างละ 20,000เนาะ
สอง สองหมื่น
ไม่มีเต็ง
ใส่เต็ง
เก้าสิบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13
จะไปใส่เต็งหาดิ
แม่น
เสียเต็งหาหมื่นสองปึกปึกนะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30อ่ะ
เอาหกใบมาให้ข่อยเลยหกใบ เจ้าไป 30,000 สามเอียว
อืม
สามเอียวไปก่อนนะ
อันนี้40,000 เนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6
จ้า
ซ้ำข่อยต้องจ่ายตำสามกับตำเอียวเท่านั้นเนาะ
9
แมนอย่างละ10
เต็ง
ใบ
เต็งต่ำนี่กับเต็งหายซ้ำเจ้าเอาไปเลยเจ้าเข้าใจว่านี่เจ๊
อ่ะ ครบ
เออเจ้าเอาไปเลย
สี่ไหม
สรุปแล้วของเจ้าเอาไปเบิดเลย เพราะว่าข่อยเอาเต็งต่ำเจ้ามันใช่เต็งห้าเจ้าเอาเต็งหกข่อยไป อันเนี้ยเจ้าได้กำไรข่อยหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบตำเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า20อ่ะตำเอียวไป
นี่ค่ะ
ตำสามสิบใบเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใช่
เจ็ดแปดเก้าสิบตำสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง
สามเดียวมีไหม
ได้แล้ว
สามสี่สิบห้า
ได้แล้ว
เต็งคนใส่แต่
ห้าใบ
หกเจ็ดแปดเก้า20
สี่
11 22 23 24 25
ถ้าเราบ่ไปเต็งสี่คือ
อืม
6 28 29 30ไป
ไม่สิบ่ได้
สามเอียวจ่ายไปเลยเด้อ
จ้า
อืม เรียบร้อย
ชึบ
เต็งหก
โอเคนะเขาเลยเจนี่ ขึ้นละสอง
นักขึ้นหนักขึ้น
เต็งห้า ตำเอียว
มันสิล้างเขาได้ยังไงเด้อเราบอกบ่เนาะ
ห้าสาม
บ่ได้เปิดเลยมัน
เนี่ย
ดังเขาอยู่บ่
เสียงยังเสียงรถ
ฮะ
ไม่แล้วเจ้าสตาร์ทรถไป
เอ้ามันดังเขาอยู่เลยเปิดเลย
หกสามมาดู ลูกขยันหาเอี่ยว
นี่ได้อยู่สองใบ
อืมไม่ได้ว่าจะเอาอันนี้ว่าจะเอาอะไรแล้วไม่รู้จะเอาอะไรก็เลยไม่เอาแล้ว
อ๋อใบหนึ่ง
หกสูง
เรียบร้อยดี
หกสูง
อ๋อ
30,000
30,000เนาะ
663มันจะออก
เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้20ใบ20ใบเอาไปใส่หาสามเอียว ห้าสามเอียว ไป
หาสามเอียวเนาะ
อืม
เขาเปิดไป
ยังอยู่ไก่บ่เปิด
หาสี่สอง
11
โอ้ยได้52
หาสี่สอง
ฉันก็ไม่ได้เสีย
หาสามเอียวโอ้บ่ถือจักอัน
ฉันก็เสียทุนฉัน
ถือแต่เต็งห้า
หากูไปเนาะ
โอ้ยลูกขยันเอียวบ่มา ได้ได้ปะ
คิดว่ามันจะเป็น5 3 2 3 3 3 2
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
อ่ะ
หกใบ
ได้ตัวกันของเจ๊ละเจ๊ thank you นะเจ๊นะ
ไม่เป็นไร
เจ๊ตังค์เยอะอยู่หรอกนะเจ๊เนาะ
ตั้งมันก็หมุนไปหมุนมาสมบัติผัดกันชม
เออ ใช่ใช่ใช่ thank you
สมบัติผัดกันชมแค่นี้
หลายๆ เรียบร้อย เดี๋ยวจังสิ
วู้ ให้เนี่ย
มาอีกคือเก่าเนาะ
10 ใบบ่
10
10
10
5สูง
หาสูง20ใบวะ
อืม
อันตรายแต่ว่าหาสูง หาเอี่ยวนี่ดีกว่า
หกใบ
อยู่ต่ำสี่มักสี่ไหม
โอ้
ต่ำสี่ดีกว่า หาสูงแก้วเนาะ อันนี้ยังละหกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกขึ้นไป อันนี้หาเอี่ยวไหม
หกใบ
ใส่สามสี่ห้า
เปิดดู
มักสี่ นี่5
5 2 2
2 2หาว่าสูง
พูดอีกแล้ว
โอ้ยจริงหา
เอาอะไรมาถูกเดี๋ยวเขาเนี่ย
หาไม่สูง
หาว่าสูง
ก็ได้หาสองมา
จะมื่นใจหน่อยก็ตายที่แล้ว10,000 สองสามสี่ห้าหก เจ็ด
หานี่มันลูกขยันอีหลีวะ
แปดเก้า
คนแทงนี่บ่ได้เงินดอกเจ้ามือนี่แหละเป็นคนได้เนาะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ส่วนมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
สังเกตดูจากวันนี้แล้วใช่ไหม
เออสังเกตดูจัง
เจ๊ เจ้าบ่เอาติ
เอาเลยเนาะปึกหนึ่งมา
แน่คือเอาผสมกันมัน
เอาไปให้คนละปึก
แน่เจ้าคือสิเอาหลายแท้เจ้าลงเท่าไหร่
ยับเข้าไป 20,000
ข่อยนี่ลง20,000
เอาเจ้าลงกับข่อยก็ลง20,000นำบ่ได้ติ
เจ้าลงหมื่นเดียว เอ้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันปึกหนึ่งสิบปึกหนึ่งหมื่น
ปึกหนึ่ง 10,000ปึกหนึ่ง20,000
17 18 19 20เอาไปซะ
โอ้ย ข่อยลง20,000หนีบสีอิหยังของเจ้าลงอ่ะ
จักจำไม่ได้
สีชมพูสีชมพู10,000
ฉันจำไม่ได้
เอ้าจำบ่ได้จั่งใดมันต้องเถียงกันเด้อบัด
สีชมพูน่ะ10,000นะ
ฉันไม่ชอบเถียงดอก ฉันชอบทุ่งนา
มือนับอยู่30,000เนี่ยบอกเสียหน่อยก็ตายทีเดียว10,000
เต็งหาเข้าไปอีก
ลงยังไงลงให้ถูก
เออ
เป็นหาทางไหนให้ลูก ดินไป2 เม็ดดินเม็ดเดียว
เต็งสี่ไปเต็งหาไป มันจะดีไปใช้ค่ะมันดีใช่ไหม
ปึ๊กก็20,000ไป
เอาออกนี้สิการไปหาสี่
กันว่ามีซีนสิลงต่ำเลยกัน
กันไปก่อน พอ อันนี้ไม่นั่น
อ่ะ
50,000
เปิด
โอเค
ทำไมไม่เอา
เอาให้ยังข่อยก็ลงซีอยู่
หกคนน่ะหลายๆเด้อ นะคะสอง
มิจะหา
โอ้อีกแล้ว
โอ้หามีอีดีวะ
เอาไปไหมเจ๊
ห้า
ลูกขยันอีดีวะ5 5 2มา5 2 2 สลับดอกไปสลับดอกมาบัดนี้เอาตายแล้วว่ะข่อย
ห้าก็ไป 40,000
ห้ากับสองห้ากับสองอยู่นี่ล่ะ
เสียเงินแล้วบัดนี้ 1 2 3 4 5
40,000นะครับ
ตามตาเราเด้อ
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
60,000ตัว สองดอก
1 12 23 24 25 26 7 28 29 30 31 32 34 35 36 7 38 39 40 41 42 43 44 5 46 7 48 49 50 51 52 53 54 5 6 7 8 9 60ไป
ห้านี่แน่นอนจริงๆ
มาลูกขยันอีดีวะ
อืม
มาแต่หาอย่างเดียวเลย
เต็งไม่รอลง
หาแน่นอน
วันนี้ไปใส่
เอาไปเต็งหกเนี่ยหา เยอะสิ ชอบเทียงอยู่ อันนี้10 ใบเนาะ
สอง
ใส่หกสูง
สี่ หกสูงบ่20ใบบ่542เต็มเต็ม หกสูงเจ้าลงใส่20,000บ่
อืม
20,000บ่เนี่ย
20,000จับเอาไปแต่พี่
พี่ดวงอะไร
สามเอี่ยวกับสามสองใจสามสองเอี่ยว
เอาหกห้าใบ เอาไปใส่หกอีก
ซ้ำซ้ำตั้งเบิดนี่50,000
อืม
65 63มา65 63
40,000ของเจ๊ลงหมื่นเดียว
เจ๊ลง10,000บ่
อืม
ก็สิว่าหมื่นเดียวนับปับปับลง
นี่เดตับเนี่ยหมื่นเดียวด้วยนะ
เอาหมื่นเดียวสิ
เออ
เออขอยเปลี่ยนให้เจ้าสีชมพู
เอาให้แน่นะเจ๊นะ
<coughs> หมื่น
สี
เนี่ย
เดียว
เขียวของทางนี้ใช่หมื่นหนึ่ง
อันนี้ก็ 10,000นี่ อันนี้ห้องข่อยนี่นี่
นี่หมื่นเดียวกับหมื่นเดียว
น่ะ
ก็ซ้ำเป็น40,000 ตัวบางสัน
ขอยเปลี่ยนตัวนี้ให้เจ้านี่เจ้านี่สีชมพูคือกันอย่าไม่เถียงกันขอยเราสีชมพูนี่ไหม
เออ เอาใส่ตำสามมาเนี่ย เปิด
เอาเจ๊เปิดแล้ว
เรียบร้อยบ่มี
โอ
จบกัน
้
เดียวกับบริเสีย หกก็ไม่มี
โอ
ทำต่ำก็ยังไม่ถูก้ต่ำอยู่
ยมาได้ตัวกัน
ตาย
สองก็ไม่มี
ต้องก็ไม่มีเอี่ยวก็ไม่มา
ดีนะข่อยยังกันต่ำสามไปอยู่
เก็บมันจะมาสีกินหมดเลย
แข็งแท้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา11หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ชีวิตกระจายชีวิตตัว
เก้าสิบ 11อ่ะ
<laughs> ข่อยโหดมากเนาะ
สองสามอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ได้ทุนคืนแล้วไป เจ๊ได้ทุนคืนป่ะ
เสียทุน
มาเรียกว่าได้ทุนคืน
แค่นี้จบ
เรียบร้อยเต็งสามมาเงี้ยหนาเพ่เพ่
โอ้ย
ถึกสองดอก เจ๊ละสิเสียเงินเบิ่งหันเจ๊สิยัก
เสียขี้ยัก
อ่า ทางข้างอีกแล้ว
เต็งสี่นี่
โอ้ยแต่ ให้เป็นเต็ง
นี่
กากหาซองไปเลยไอ้เด็กเราสิมาเห็ดดูให้ เดี๋ยวหายจะเต็งซอง
บ่กักหรอก
เต็งไปเลยวะ
เต็งเต็งอย่างเดียวเลยหามา2 เม็ด
หายใจนะ หายใจบ่อิ่ม โอ้เขาว่าจะเป็นอายหอนเนาะ
อืม
แล้วก็จะบายดีแอร์ก็เอาบ่อยู่
ใช่
เปิดแอร์สิแอร์พังซื่อๆเด้อเนี่ย มันหอน ผู้เปิดแต่พัดลม เปิดก็มีประโยชน์เปิดก็บ่เย็น
ก็บอกอยู่
บอกได้ไง
เออก็บอกแล้วไง
<laughs> ก็ปิดไปติ
แต่มันก็
ปิดก็จะไปอยู่ได้หรือ
แห้งหนักกว่าเดิมบ่
ลงมานี่สิเปิด
ฮะ
คือเว้าดูแท้
มันก็เย็นก็ห้องไปเยอะ
ขอโทษ
มันก็ดีกว่าอยู่
เจ้าเต็งสี่ใส่เต็งห้าบ่
หรือมันเหนียว
แม่น
เขาจะกลับมาคืนใส่เต็งสี่ ไป จบ
เจ้าเต็งสี่ข้อยไปไล่ลงต่ำแล้วบัดเด้อ
ไป ไปดูสิสี่สี่สี่ค่ะ
หกหก
เอี่ยวห้าสี่
สี่
อ้าว
อ้าวบ่มีผลว่ะ
มีคน
ถ้าเต็งตามก็ตามเดียว
ไผได้ไผเสียสิคิดบ่ออกก่อน
ได้ทุนไผได้ทุนมัน
นี่
บ่ได้บ่เสียผู้ใด
อืม
ทุนไผทุนมันได้ทุนผู้ใดก็ผู้นั้นเอาไป
10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 18 19 20อ่ะ
อิหยัง
เต็งห้า
โอ้ ย
3 4 5 6 7 8 9 10เต็งต่ำ7 8 9 20ไป
ยี่สิบยี่สิบ
6 4 24 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ต่ำเดียว ไป24อ่ะ
มา พอได้